สิหอมสิหวานสิงามบ่นี่ วับปื๊ด เลยพี่น้องจะแซ่บบ่ หมูอีสานนักล่า
นุ่มๆฉ่ำๆครับ เป็นตาแซ่บแท้น้อ
เฮ็ดคือ พูด ครับมื้อนี้อีสานนักล่าสิมาหมักหมูสูตรเด็ด แซ่บนุ่มนะครับมื้อนี้มีหยังแหน่นี่ตาลปี๊บ รสดี ซีอิ๊วดำ อืมซีอิ๊วขาวครับผมมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราก็ใส่ก่อน อืมตาลปี๊บกัน เอาใส่น้ำตาลปี๊บนะครับบัดนี้ก็ใส่ ซีอิ๊วขาว ไปเลย กะเอาแล้วครับประมาณสองช้อน ใส่รสดีไป ใส่ไปรสดี รสดี เอานี่ ซีอิ๊วดำ ใส่เพื่อแต่งสีครับผม ไปนิดนึงครึ่งช้อน อืม เอาครับเพื่อให้มันละลายครับอันนี้ น้ำตาลปี๊บละลายครับผม คนคนคนจนกว่าจะละลาย ละลายแล้วครับถ้ามีซอสหอยก็ใส่ซอสหอยนะครับมื้อนี้บ่มี แค่นี้ อืมละลายแล้ว ลองสูตรนี้หมูย่างก็หมูย่างสุดยอดครับหอม นุ่ม เอาเอาหมูใส่ก่อนหมูใส่ครับบัดนี้ เบิดแล้วบ่เบิดแล้ว นี่ครับ อืมหมักไว้จัก ครึ่งชั่วโมงพอดีครับรับรองสุดยอดนุ่ม แซ่บ สูตรสูตรนี้สุดยอดครับลองมาหลายรอบแล้ว อืม หมักไว้จัก สามสิบนาทีครับผม อันนี้เรามีไส้ครับเอาไส้ใส่นำ อืม นี่ล้างแล้วเด้อครับหมูหมู ใส่พร้อม หมักไว้ก่อนครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วสิเอาไปอบ เตาย่างครับ เตาย่าง เตาย่างไร้ควัน นี่ หมูมันสิสีงามครับ สุกออกมาแล้วเหลืองอุ้ยหุ่ย ไฟแดงนะครับบาดนี้ เนื้อมาย่างนะครับเด้อ เบิ่งครับสีสันสดใส ใส่ไปเลยครับบาด สละชีพไปแล้วนะ อ้าว นี่ครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมบาดนี้ปิดเตาครับบาดนี้ปิดเตา อืม เรียบร้อยครับปิดเรียบร้อย สามสิบนาทีรู้เรื่อง ยี่สิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวมายามมันก่อนเป็นไง ยี่สิบนาทีอุ้ยอุ้ยสุกอุ้ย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 ยี่สิบนาทีครับ นี่ครับเหลืองอ้อยเลยครับแต่แสบบ่ สูตรอีสานนักล่ะ ครับอุ้ย เหลืองอุ้ยหุยเลย ดูถ่ายครับจะข้าว อ้าวครับครบครึ่งชั่วโมงแล้วมาเบิ่งก่อนเป็นได้หมูนี่ สูตรอีสานนักล่านี่สุกสีดิบสีหอมสีหวานสีงามบ่นี่ วับปืด เนี่ยพี่น้องจะแซ่บบ่ หมูอีสานนักล่า เออพูดเลย เรื่องหุยหุยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดจัดการครับ เอามาย่างมึงก่อนนะเอามาพันเบิงเบิง เออเอา ตอนไหนมันจะแซ่บอ๋อนี่นี่นี่หนานี่เออ
อืม ครับพี่น้อง
โอ้คุณล่ะ
อืม
ไปเอาไปไปหั่น เนื้อน้ำเนี้ย เออโอ้
อืม
สุดยอดสุดยอดมาเด้อ ไปไป
ใส่น้ำจิ้มแซ่บๆ
เอาละเอาละ เป็นการสิหั่น คุณล่ะอือ อืม โอ้ โอ้เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าคนหั่นครับ ครับคนหั่นอยากแล้วเบิ่ง
อืม
อู้ย
คือน้ำลายรัดแหละครับ
เอาบางๆแซ่บๆเบิ่ง อู้หู เบิ่ง ในสีฉ่ำบ่
อื
เหลืองหุย
มสุดยอดเลย
สุดยอดเลยหมูหมักอีสานนักล่า
อืม
โอ้ยเอนี่ครับน้ำจิ้ม
เนื้อนุ่มๆเด้งๆนะอืมเยี่ย
นุ่มๆเด้งๆครับบ่มีหยาบ
อืม
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ย โอ้ย อืม อืมโอ้
อืม
ซิมมึงเบิ่งเป็นจั่งใด ซิมมึงจักตอนมึงเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่นี่
รอครับ อืม
พู้นเฮ็ดคือแท้ พู้นล่ะโอ
มันสุดยอดมาก้เลยอ่ะ
โอ้พู้นล่ะ
อืม
เอ้ยมาเด้อพู้นล่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลอดลมเด้อ
อืม
อันนี้เป็นไส้ไส้ใหญ่โอ้อันนี้หั่นแล้ว เออ จ้ำแจ่วอุ้ย นี่ เอ้ย จ้ำแจ่วบาด
อืมเขาจะ ม่วนพักซะนำเนี่ย บุย
อืม
บุยคักเนาะ
อืม สุดยอดสุดยอด ไปพักอำเพิ่น
อืมแม่น
อืม แซ่บคักครับ มาเด้อ ก็แซ่บอยู่อ่ะ เพิ่นน้ำนิ่งการ
อืม
อุ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่นี่ พู้น สูตรอีสานนักล่ามักอย่างดี กินให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่จักคำ
นุ่มๆเด้งๆครับอืม
จัดอีกแหน่จักคำให้เขาเบิ่งแหน่ ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับสูตรบอกสูตรไปแล้วเฮ็ดจั่งใดมักจั่งใด
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้บ่มีซอสหอยก็บ่ใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ เอ้ย ไปเอา อีสานนักล่า
นุ่มๆผิวกรอบๆนะอืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าสิอยากกินนำข้อยบ่นี่
อืม
พู้นเอ้ย น้ำจิ้มบาด พู้น
มันจะออกไปไข่ เพราะว่าผิวจะเหลืองกรอบ
ครับสุดยอดอุ
อื้มข้างในนุ่ม
ย เอาจะค้ำเบิ่งนี่โอ้แซ่บบ่นี่หมูย่าง โอ้ยพู้น โอ้ย เป็นไดครับเป็นไดครับพู้นล่ะเบิ่งเบิ่ง ทีมงานอีสานนักล่าเด้ครับนี่ เอ้ยพู้น
ๆผิวนอกกรอบเนาะ อืมนุ่มๆฉ่ำๆครับ เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
สั่นแค่นี้ก่อนนะครับนี่
อื ม
เดี๋ยวผมสิกินบ่ทันพ่อใหญ่หนุ่มพ่อใหญ่หนุ่มสิกินเบิดก่อน จัดก่อนครับ